นี่คือรถ Mercedes benz AMG C สี่สิบสาม มาติดตั้งงานจอ Android ตรงรุ่น จอตัวนี้ออกแบบมาเพื่อรถของคุณโดยเฉพาะค่ะ เพื่อเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานบนรถที่มากขึ้น ใช้งานอะไรได้บ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ จอรุ่นนี้จะรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย สามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้จากใน Play Store เลยค่ะ เพลิดเพลินกับแอปพลิเคชัน YouTube ดูแผนที่ได้จากใน Google Map หรือไม่ว่าจะดู Netflix หรือ Disney Plus ก็สามารถดูขณะเดินทางได้ หรือการแบ่งสองหน้าจอก็สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลเลยค่ะ สำหรับจอตัวนี้มีเม็ดสีของภาพที่คมชัด หน้าจอที่ใหญ่ขึ้น ทัชสกรีนแล้วรวดเร็วเลื่อนไหลมากๆเลยค่ะ จอตัวนี้ยังรองรับระบบเสียงที่เป็น ดี เอส พี ที่ปรับรายละเอียดเสียงได้หลายมิติมากยิ่งขึ้น ส่วนระบบเดิมๆของรถก็ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ เช่นการควบคุม control พวงมาลัย ระบบ iDrive ของตัวรถ หรือไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันเดิม ก็มีเส้นกะระยะและหมุนตามพวงมาลัยเดิมได้เลยค่ะ ส่วนหน้าต่างการตั้งค่าของตัวรถก็รองรับข้อมูลเดิมให้ขึ้นบนหน้าจอได้เลยค่ะ เช่นการโชว์เมนู หรือการโชว์หน้าต่างรอบเครื่องขึ้น จอรุ่นนี้นะคะเป็นงานตรงรุ่นกับรถเบนซ์และยังสามารถรองรับกับรถได้อีกหลายรุ่นเลยค่ะ สนใจอยากติดตั้งกับรถรุ่นอะไรปีอะไร ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ